กราบสวัสดีทุกท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่ CoachKeyboardz ครับ ไปโหวตกันโลดครับ โก๋อุ้มติดโผแบ็กซ้ายยอดเยี่ยม ACL สองพันสิบเจ็ด เอ เอฟ ซี เลือกธีราทร บุญมาทันเป็นหนึ่งในสี่แบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในศึก เอ เอฟซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบเจ็ด ครับ แต่จะเป็นที่หนึ่งหรือไม่นะครับ แฟนบอลชาวไทยต้องเข้าไปช่วยกันโหวตเยอะๆนะครับ โดยใน ACL ปี สองพันสิบเจ็ด นั้นโก๋อุ้มได้ฝากผลงานไว้กับ เอสซีจี เมืองทองไว้ดังนี้ครับ จ่ายบอลสำเร็จ แปดสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ สร้างสรรค์โอกาส สิบสอง ครั้ง ยิง หนึ่ง ประตู และจ่ายให้เพื่อนยิงอีก สอง ประตูนะครับ สำหรับการโหวตในครั้งนี้ประกอบไปด้วยตำแหน่งแบ็คขวา เซนเตอร์แบ็ค และแบ็คซ้าย ซึ่งนักเตะชาวไทยดีกรีแชมป์เจลีกญี่ปุ่น สองพันสิบเก้า เคยมีชื่อเป็นอันดับหนึ่งสำหรับลูกฟรีคิกสุดสวยในรายการ ACL มาแล้ว ทั้งนี้นะครับแฟนคลับคนไหนอยากจะเข้าไปโหวตให้กำลังใจธีราทร บุญมาทัน ก็ไปโหวตกันได้ที่ เดอะ เอ เอฟ ซี ดอท คอม นะครับสำหรับเพื่อนๆพี่น้องท่านไหนครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับข่าวนี้ ก็คอมเมนต์เข้ามาเพื่อคุยกับเราได้ครับ และถ้าเกิดท่านนะครับชื่นชอบคลิปของเราครับหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านครับจะเป็นกำลังใจให้กับเรามากมาย และถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารจากเรานะครับ ท่านสามารถกด Subscribe กดติดตามพวกเราไว้ได้ครับ สวัสดีครับ